ชมครับ ไปดูกรณีของลูกชายเจ้าของร้านซีฟู้ดนะฮะไปยิงลูกจ้างตาย1คนเจ็บสาหัสอีก1คนคุณผู้ชมครับสาเหตุจากเข้าไปห้ามพนักงานดื่มเหล้าในร้านแล้วปรากฏมีปากเสียงกันแล้วครับยิงซะเลยฮะเอาลองดูครับคุณผู้ชมครับ เนี่ยฮะคือเหตุการณ์นี้นะครับต้องย้อนกลับไปช่วงตี 3:30ที่ผ่านมาเลยครับเหตุการณ์ไปเกิดขึ้นภายในร้านอาหารซีฟู้ดแห่งหนึ่งครับถนนเทียนทะเลแขวงท่าข้ามเขตบางขุนเทียนจังหวัดกรุงเทพ นี่ ตรงกลางร้านเนี่ยไปพบศพของในห้องแวนด็อกนะฮะอายุ 28 ปีเป็นชาวเวียดนามครับเป็นลูกจ้างของร้านแห่งนี้ครับถูกยิงด้วยปืนขนาด 9 มม.ที่ศีรษะ 1 นัด นอนเสียชีวิตอยู่ในสภาพไม่สวมเสื้อนะครับนุ่งเกงขาสั้นสีดำ แล้วก็ยังมีผู้บาดเจ็บอีกคนครับชื่อนายดินแวนชางอายุ 39 ปีครับเป็นชาวเวียดนามเหมือนกันครับเป็นลูกจ้างในร้านนี้เหมือนกัน โดนยิงด้วยปืนขนาด 9 มม.ครับกระสุนเนี่ยเข้ากลางอกเลยนะฮะ1 นัด และหลังอีก1นัดครับส่งโรงพยาบาลผู้สูงอายุบางขุนเทียนนะครับล่าสุดอาการปลอดภัยแล้ว จากการสอบสวนผู้บาดเจ็บเบื้องต้นก็ทราบว่าหลังจากร้านอาหารปิดครับทางผู้ตายและผู้บาดเจ็บเองนะครับซึ่งเป็นลูกจ้างของร้านนี้ครับนั่งดื่มเบียร์กันส่วนผู้ก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับก็คือลูกชายเจ้าของร้านครับชื่อว่าธนกรจันทองครับอายุ 31 ปี คือธนกรเนี่ยไม่พอใจนะครับ แล้วใช้อาวุธปืนเนี่ยยิงนายห้องแวนด็อกนะฮะเข้าที่กลางศีรษะเลยเสียชีวิตคาที่หลังจากนั้นครับยิงนายดินแวนชางเข้ากลางหน้าอกครับ พอคนเจ็บพยายามวิ่งออกนอกร้านก็ถูกยิงเข้าที่หลังอีก1นัดนะฮะ ส่วนมือยิงหลบหนีไปครับคุณผู้ชมครับล่าสุดนะฮะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครอบครัวของผู้ก่อเหตุครับก็พาตัวนายธนกรเนี่ยมามอบตัวแล้วนะครับกับทางพนักงานสอบสวนโดยตำรวจเนี่ยมีการพาตัวขึ้นไปพูดคุยแล้วก็สอบปากคำเบื้องต้นนะครับประมาณสัก4 ชั่วโมงหลังจากนั้นมีการคุมตัวขึ้นรถออกไปภายนอกนะครับประมาณสัก15 นาทีและก็กลับเข้ามาครับเชื่อนะครับว่าจะเป็นการออกไปเพื่อหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมพอกลับมานักข่าวพยายามเข้าไปสอบถามตัวของธนกรแต่ปรากฏว่าธนกรกลับวิ่งเข้าไปในโรงพักทันทีนะครับตำรวจเองก็ไม่อนุญาตให้นักข่าวเนี่ยตามเข้าไปในพื้นที่ของสน.นะครับ เมื่อสอบถามตำรวจนะครับที่นำตัวนายธนกรออกไปเนี่ยบอกไปหาปืนใช่ไหมตำรวจปฏิเสธนะครับที่จะให้ข้อมูลบอกเดี๋ยวรอแถลงข่าวเองแล้วกัน มีรายงานนะครับว่าชนวนเหตุของการยิงครั้งนี้ครับมาจากลูกจ้าง2คนเนี่ยนะครับก็คือคนตาย1คนคนเจ็บ1คนเนี่ยนั่งดื่มเบียร์กันในร้านและธนกรเนี่ยมาเห็นเข้านะครับพยายามห้ามบอกให้เลิกดื่มได้แล้วปรากฏว่านายดินแวนชางครับซึ่งเป็นผู้บาดเจ็บไม่ฟังนะฮะและมีการเถียงกลับก็เลยมีปากเสียงกันธนกรเลยไปเอาปืนมานะครับแล้วยิงใส่ผู้บาดเจ็บก่อนหลังจากนั้นนะครับในฮองแวนด็อกนะฮะคือเป็นผู้ตายเนี่ยเข้ามาห้ามก็เลยโดนยิงกันที่หัวด้วยตายคาที่ครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งขณะนี้นี่อยู่ระหว่างการสอบปากคำนะครับและก็เตรียมแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็พยายามฆ่าด้วยครับเพราะมันมีคนที่เจ็บสาหัสด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วคนที่เจ็บสาหัสคือวิ่งหนีไปแล้วนะคะแล้วก็ถูกตามยิงหลัง
วิ่งหนีแล้วยิงหลัง เนี่ยฮะโอ้โหยิงเข้ากลางอกเลยอะ
ค่ะ
เข้ากลางอกนัดหนึ่งฮะยิงหลังอีกนัดหนึ่งรอด
ค่ะแต่คนที่ เสีย
ที่ตายนี่คือโดนยิงหัว
ยิงหัว ค่ะ
ฮองแมนด็อก
แล้วตอนที่มาก็คือคนที่วิ่งขึ้นไปที่สอนอค่ะ
นี่
นี่ลงจากรถมาใส่หมวกนะคะ
เนี่ยฮะ
แล้วก็วิ่งขึ้นไปเลย
เนี่ยวิ่งแล้ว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  วิ่งแล้ว นี่นะ
ค่ะ
เนี่ยครับ อันนี้เหมือนตอนที่ตำรวจก็พาออกไปข้างนอกนะฮะแล้วก็กลับเข้ามา
ค่ะกลับมา
เสร็จปุ๊บเนี่ยวิ่งเลยฮะ พอนักข่าวถามตำรวจว่าไปเอาปืนมาใช่ไหม ตำรวจเดี๋ยวไปรอแถลงกัน
ค่ะ
แล้วตำรวจก็ไม่ให้เข้าไปในข้างในด้วย
ค่ะ
เทียนทะเลนะครับ นี่ฮะร้านอาหารซีฟู้ด